ถึงบ้านอย่างปลอดภัยค่ะ ตอนนี้ 5:40 ค่ะ มีคนตื่นมาหิวข้าวนะคะ หุงเองเลย อยากกินผัดแตงกวา แตงกวาลูกนี้ถ้าไม่พี่ปุกกี้ก็อนาอีสค่ะ เอามาแช่ตู้เย็นไว้ให้ จากสวนด้านนอกนะ นี่ค่ะ นางก็จะผัดแตงกวาของนาง
แข็งมาก
แข็งมากหมดแรงแล้วเหรอคะ
ไม่หนูไม่หมด หนูไม่หมดแรง
หนูไม่หมดแรง โอเคค่ะ
หนูไม่หมดแรง ดู โอ๊ย
ยังไงคะ
หนูลืมผลักอันนี้
ลืมดันเข้าไปใช่ไหม
ฉันยืดติดหนูผลักไม่ได้
เก้าอี้ติดเก้าอี้ค่ะ หนูผลักไม่ได้
หนูจะทำเอง
หนูจะทำเอง โอเคค่ะ
แม่มามาดู ตอนหนูเสร็จ ตอนหนูเสร็จทำอันนี้ หนูจะบอกมาม่าเสร็จแล้ว
โอเค หนูเอาออกมาเหรอคะ กระทะหนูเอาออกมา
จ้ะ
โอเค แบบนี้นะคะ แบบนี้แบบนี้ค่ะ
โอเค
เบาๆ เดี๋ยวให้น้ำหยุดก่อน เดี๋ยวเม็ดข้าวจะลงไปด้วยค่ะ เท
พี่
ค่ะ
เห็นไหมข้าวเหนียว
ไม่ใช่ข้าวเหนียวลูก อันนี้เรียกข้าวเจ้าค่ะ
ต้องให้น้ำหยุดก่อน
ค่ะ เทค่ะ
มันอีก
ไม่เป็นไร ตอนนี้เทได้เลยค่ะ เอาใส่น้ำเข้าไป ใส่น้ำนิดหน่อย อีกค่ะ อีก พอค่ะ ไหนลองเอามือคนๆสิคะ น้ำเยอะไหม
ห้ามยกโอเค พี่ดูได้
พี่ๆดูได้ แต่มาม่าห้ามยก ห้ามยุ่ง ใช่ไหมคะ
ฉันติดเดี๋ยวหนูยกเอง
ค่ะ
แห้งแล้ว
แห้งแล้วค่ะ ให้ช่วยไหมคะ มามาช่วยไหม
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรนะคะ ป๊าป๊ากับพี่เอมม่ายังไม่ตื่นนะคะตอนนี้
ทำได้กับค่ะ เราไปตรงนี้
ได้ยังคะ
ทำหมดแล้ว
เสียบปลั๊กค่ะ
ไฟอยู่ตรงไหน
ไฟอยู่ข้างหลังหม้อไงคะ
ต้องปิดก่อนติด เดี๋ยวก่อน
ผัดแตงกวาไม่ทันแล้วค่ะ ได้หนังไก่อันนี้แสดงว่าหิวมาก หนังไก่เนี่ยค่ะ อร่อยไหมคะ ไปไหนอะ อ๋อจะไปทำผัดแตงกวาอ้าวคิดว่าไม่กินแล้วเดี๋ยวแม่ต้องเอาของออกจาก กระเป๋าก่อนเนาะ กระเทียมดองค่ะ แม่กินเปลืองมาก เอามา2กระปุกใหญ่ แล้วก็ ผักกาดดองเนาะเอาไว้กินข้าวต้มค่ะ ชอบกินข้าวต้มกับผักกาดดอง เด็กๆเจลลี่ น้ำตาลปี๊บ นี่เป็นพ่อมัดนาง ห่อเองนะคะ บรรจุภัณฑ์ซีอิ๊วดำค่ะ ซีอิ๊วดำเก็บได้นานเนาะนี่เป็น น่าจะมะขามเปียก อ๋อน้ำตาลก้อนค่ะ มะขามเปียกอยู่นี่มะขามเปียกอันนี้ยายแพ็คให้นะ ไม่เอาแช่เย็นก่อนนะลูก
มันดู
ซอสเย็นตาโฟ
กับมีด
ค่ะ นี่พี่เอ
ไม่
ยาอมอะค่ะพี่เอให้มาเนาะ
มาไม่มีหนึ่งอันมีอีกอันนี้
ค่ะเอาไว้ให้เด็กๆกินนั่นแหละค่ะก๋วยเตี๋ยวเรือจากป้าฝนนะคะสตอจาก PFC ท่านหนึ่งนะคะ ส่งไปให้ที่บ้านเลยเนาะแม่ก็เลยเอามาเท่าที่เอามาได้นะคะ นี่ก็เป็นมะกอกจากป้านีข้างบ้านนะคะ นี่ค่ะ ขาแห้งค่ะ นี่ยาย ทำแห้งให้เนาะ ขนมสองแสบค่ะขี้เหล็กแห้งค่ะตากแห้งเวลาต้มก็คืนสภาพเหมือนเดิมค่ะ
ข้าวเหนียวเสร็จแล้ว
ข้าวสุกแล้วเอาปลั๊กออกเลยลูกจิกโฉไปกินขนมจีบอะค่ะ เป็นคนที่ชอบกินเย็นตาโฟมากแม่ก็เลยเอา ซดเย็นตาโฟมาเยอะเป็นพิเศษค่ะ
มันจะทำไง
ขนมจาก FC กบเหลาดินสอจากพี่ต้นนะคะนี่ก็เป็นที่คาดผมของเด็กๆค่ะพวกยางพวกอะไรอย่างเงี้ยค่ะจาก FC ทั้งนั้นเลยค่ะแม่ต้องขอบคุณมากๆผัดหมี่โคราชค่ะพร้อมน้ำปรุงที่เอซื้อให้อันนี้ค่ะจ้า
พี่แมวจะมา
เดี๋ยวพี่แมวมาค่ะ ดินสอก็จาก FC ทั้งนั้นเลยนะคะกองเป็นภูเขาเลยนะ
ก๋วยเตี๋ยวเรือ
ทำไมตัวรู้ว่าก๋วยเตี๋ยวเรือล่ะคะ ทำไมตัวรู้ว่าก๋วยเตี๋ยวเรือ ตัวรู้จักเหรอก๋วยเตี๋ยวเรือ
อันนี้เป็น
ครีมปะป๊าค่ะ
คำป๊าป๊า
นี่เป็นมะขามแช่บ๊วยใช่ไหมคะ
อันนี้
มะขามอบบ๊วยจากคุณแม่ติ๋มนะคะ
เป็นคนมันคันใช่ไหม
ใช่อันนี้ยาดมพี่เอ๋ป้าเอ๋ซื้อ ให้หม่าม้า นี่เป็นอะไรนะอ๋ออันนี้เป็นหมูฝอยจาก FC ค่ะ อะไรเนี่ยขนม
ขอบคุณค่ะหนูชอบขนม
ห่อนี้แปลกๆมาก ทุกคนอาจจะสงสัยมันคืออะไร มันคือยานวดค่ะ FC ส่งให้ที่บ้านนะคะเอามาด้วย เป็นยาหม่องค่ะยาหม่องที่ FC เขาทำ
ยังด้ว
แล้วก็ส่งมาให้ขอบคุณมากๆเลยค่ะ
ย มาม่ามียังด้วยมีด้วยแมว
ค่ะมีแมวมียางใช่เดี๋ยวตัวมัดผมไปโรงเรียนนะคะ พรุ่งนี้
น่ารักจังเลยแมว
น่ารักจังเลยนะคะ อันนี้ไม่แน่ใจว่าคืออะไรนะยายแพ็คมาซะแบบ <laughs> ซะแน่นเลย เดี๋ยวไปค้นอ๋อพริกผง นี่คือพริกผงค่ะพริกผงของยายนะยายคั่วแล้วก็ตำเอง ขนมปี๊บ จาก FC เหมือนกันค่ะ
มาม่า
จ๋า ว้าวสวยจังเลยตัวยังไม่ได้อาบน้ำนะเมื่อวานนี้น็อกค่ะ
ไม่ใช่ไก่กุ้งไก่
มาถึงบ้านประมาณ
หนูชอบ
เที่ยงคืนตีหนึ่งเลยนะ ก๋วยเตี๋ยวเรือ เม็ดกระถินอันนี้อัญญาดาค่ะอัญญาดาเอาไปแช่ตู้เย็นให้หม่าม้าหน่อยเริ่มเปลี่ยนสีแล้วค่ะเม็ดกระถินเนี่ย ต้องรีบแบ่งแล้วก็แช่แข็งก่อนที่เขาจะเสียนะ คือมันอาจจะอบมาข้างในกระปุกค่ะก็เลยเปลี่ยนสีไปแล้ว แต่ไม่ได้เสียนะคะ ไว้นี้ค่อนข้างหนัก โอ้โห ไว้นี้หนักนะคะ เครื่องแกง ที่ FC ส่งไปให้ที่บ้านหมูหยองค่ะขอบคุณ FC ทุกท่านเลยนะคะ ที่เมตตาเด็กๆส่งของมาให้เยอะมาก อัญญาคะ อัญญาควรจะไปอาบน้ำได้แล้วนะลูก หอย ไว้กินกับข้าวต้มค่ะ หอยอะไรนะหอยลาย
มาม่า
จ๋ากุนเชียง อ่ะ อะไรอีก เครื่องปรุงต่างๆรสดีเอ่ย
ว้ายน่ากลัว
แม่ขนประกาศมาเยอะมาก
มันน่ากลัวมาก
ตำป่าอะไรก็ต้องใช้ค่ะ
มาม่าเมื่อกี้มีอะไรข้างใน
ชาตามือ
เมื่อกี้มีอะไรนี่ข้างในใช่ไหม
นี่ค่ะ ของชอบพอหมัดเด็กๆโอเคค่ะ หมดแล้วเสบียงทั้งหมด เท่านี้ค่ะ <laughs> เสบียงทั้งหมด
Il y a assez ou pas?
เท่านี้เอง
Hmm?
ค่ะ โอเคเดี๋ยวลาพี่ๆก่อนเดี๋ยวเราไปผัดแตงกวาแล้วก็จะอาบน้ำ
Elle a assez pris, maman.
ไปซื้อกับข้าว
Hein? Ina?
ไปซื้อผักไปซื้อไก่ซื้ออะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็
Papa,
4 โมงเย็นเนี่ยแสบจะต้องไปโรงเรียนค่ะ
papa, oh, je peux acheter là.
มีนัดกับ
Il n'y a plus.
คุณครู พรุ่งนี้ไปโรงเรียนวันแรกวัน
Il n'y a plus des œufs.
นี้คุณครูให้ไปแบบว่า
Non, il n'y a plus.
ไปทำความ รู้จัก
Oh, je peux acheter.
อัญญาคะสวัสดีพี่ๆก่อนเร็วสวัสดีค่ะ อัญญาไปอาบน้ำก่อนพี่อาม่ายังไม่ตื่นนะคะพี่อาม่าน็อกเลยไม่ยอมนอนบนเครื่องต่อเครื่องก็ไม่ยอมนอนสรุปมาน็อกที่บ้านหลับแบบ
มา ไปทำผัดแตงกวาได้ไหม
ไม่รู้สึกตัวเลย ค่ะไปทำผัดแตงกวาแล้วสวัสดีค่ะ
ค่ะ